อย่ากินผัก 5 ชนิดนี้แบบดิบๆ เพราะถ้าขืนกินเข้าไปเยอะเนี่ยเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะกะหล่ำปลีดิบครับมีสารกอยโทรเจน หากได้รับมากไปก็จะทำให้ท้องอืด ร่างกายขาดสารไอโอดีน จนกลายเป็นโรคคอพอกได้ แต่สารกอยโทรเจนก็สามารถสลายได้เมื่อนำไปต้มสุก ถั่วงอกดิบมีแบคทีเรียและสารฟอกขาว กินเข้าไปมากๆก็จะทำให้คลื่นไส้ หายใจติดขัดความดันโลหิตต่ำแล้วก็ปวดท้อง แต่สารฟอกขาวนี้ก็สามารถสลายได้เมื่อโดนความร้อนเช่นกัน ถั่วฝักยาวดิบมีไกลโคโปรตีนและเลคตินอยู่ปริมาณมาก กินเข้าไปมากๆก็ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนแล้วก็ท้องเสีย แถมในถั่วฝักยาวดิบเนี่ยถ้าไม่ล้างดีๆ ยาฆ่าแมลงเยอะด้วยนะ หน่อไม้ดิบมีสารแท็กซิเฟลิน ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของไซยาไนด์ได้รับมากๆก็จะเป็นพิษต่อร่างกายทำให้หมดสติจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ในที่สุด แต่สารนี้ก็สลายได้เมื่อหน่อไม้ถูกปรุงสุกนะครับ ผักขมดิบมีกรดออกซาลิกสูงทำให้ลำไส้ระคายเคือง และยังเป็นตัวขัดขวางไม่ให้ร่างกายดูดซึมธาตุเหล็กและแคลเซียมทำให้เราเป็นโรคนิ่วนั่นเอง